วันนี้นะคะเราก็จะไป Strasbourg นะคะ เป็น biggest Christmas market อืม ว้าว พอตรวจ sanitary pass แล้วเขาก็จะตรวจแบบอ้ายสวยมาก ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะทุกคน ก็คือเหมือนประมาณว่าจัดแข่งกันเลยนะคะ ทุกร้าน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมิวอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะมิวก็กลับมาแล้วนะคะ คือยังไม่ได้แบบหายดีมาก คือบางคนถามว่าแบบหายไปไหนมานะคะ คือมิวไม่สบายป่วยเนาะประมาณ สองสาม เดือนก็คือไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ คนก็ถามหาเพื่อนๆก็ถามหาว่าแบบเมื่อไหร่จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลิปแรกก็เปิดประทุนด้วยการพาทุกคนไปทัวร์ Christmas Market นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไป Strasbourg นะคะ ก็คือเป็น Christmas Market นะคะ เป็น biggest Christmas Market คือที่ Strasbourg นะคะ เป็น Christmas Capital นะคะ ก็คือเป็น city อยู่ในอาซัสนะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นจังหวัดหนึ่งเนาะ แล้วจังหวัดก็จะมีแบบ city ใช่ไหมคะ มีอำเภอ มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ Strasbourg นะคะ อยู่ที่นั่น คือจากบ้านมิวนะคะ ขับรถไปประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะ จากลักเซมเบิร์กนะคะ ไป Strasbourg นะคะ ลักเซมเบิร์ก to Strasbourg <laughs> สองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงแบบ ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไกลมาก จริง ๆ คืออยากไปตั้งนานแล้วเนาะ ประมาณแบบ สาม ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าติดโควิดเนาะสองปีที่แล้วติดโควิด แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็แบบไม่ได้ไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ก็เลยแบบถือโอกาสไปเลยนะคะ เพราะว่าคือ plan ไว้นานแล้วแล้วก็อยากไปมากๆเลยนะคะ คือหลายๆ คนอาจจะรู้จักหรือบางคนไม่รู้จักนะคะ ก็ลอง search ได้ใน Google นะคะว่า Strasbourg Christmas Market นะคะ มันก็จะมีรูปเยอะเลยเนาะ คือจริงๆ ทุกปีก็จะมีคนแชร์มาว่าแบบอุ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ย คือ Strasbourg มันเป็นคล้ายๆ city เนาะ ก็คือเป็นทั้ง town ของ Strasbourg อ่ะเขาจะทำเป็นคริสต์มาสเลยแบบ Christmas Market จริงๆมิวก็ไป Christmas Market มาเยอะนะหลายที่ แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบตื่นเต้นที่สุดเลยนะ อยากไปมาหลายปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ แต่คือปีนี้แย่นิดนึงคือมิวไม่สบายเนาะ ก็คือเพิ่งหายจากป่วย แต่ว่าด้วยความที่อยากไปมากก็บอกแฟนว่าแบบไม่ได้แล้วมันรอปีหน้าไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจไป คือแฟนก็พูดทุกวันว่าแบบ you ต้อง get better นะ you ต้องหายนะ ไม่งั้นไม่พาไปนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบดูแลตัวเองทุกวันนะคะ เพื่อให้แบบ get better แล้วก็จะได้ไปนะคะ แต่ว่าถามว่ามันแบบ get well หรือยังก็ยังนะคะ แต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ So it's me who drive today.
Yes.
คือมิวต้องเป็นคนขับเพราะว่าคนนี้นางจะเก่งเรื่อง จี พี เอส นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยไปเนาะ เราต้องเปิด จี พี เอส นะคะ แล้วก็ต้องขึ้นทางด่วนด้วยนะคะ ก็เลยแบบต้องเป็นเขาที่ดู จี พี เอส แล้วเราต้องเป็นคนขับนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วเนาะ ถึงนู่นก็จะน่าจะประมาณเกือบบ่าย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานที่เป็น traditional dish นะคะ เป็นแบบว่าอาหารของที่ Strasbourg ด้วยนะคะ แล้วคนนี้ก็เป็นคนนำทางนะคะ ไปกันสองคนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าที่นั่นมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะน่ารักขนาดไหนนะคะ ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็เรามาจอดรถที่ห้างนี้นะคะ คือแนะนำนะคะ เพราะว่าจอดที่นี่ไม่ได้แบบเสียแพงเท่าไหร่เนาะ น่าจะประมาณ หก ชั่วโมงประมาณ สิบ ยูโรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็คือแปลงเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ ไม่แพง ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเดินนะคะจาก shopping mall นะคะ ไปข้างในเนาะมันมันมันจะเป็น island นะคะ ก็คือรถอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปไม่ได้เราต้องเดินเข้าไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ border เนาะเราต้องผ่านตรงนี้มาแล้วก็จะมีคนตรวจ ตรงนั้นเป็น market นะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ market นะคะ ตอนนี้ก็ยังแบบบ่ายๆอยู่เลยนะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อว่า La Stube นะคะ คือต้องถ่ายใกล้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยินนะ เพราะว่าเสียงค่อนข้างดังนะคะมิวพยายามจะหาร้านที่แบบมีมีอาหารที่เป็น traditional ของ Strasbourg นะคะ คือไม่ใช่แบบ French food นะคะ คือไม่ใช่แบบเป็นอาหารที่ของคนฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นอาหารสำหรับที่area นี้เลยนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะออกไปเดินเนาะ ก็คือจะเดินทั่ว city ของ Strasbourg เลยนะคะ แล้วก็จะไปที่ Christmas Market นะคะ คือที่ Christmas Market ที่นี่นะคะ มีประมาณแบบ Baby, how many Christmas market here? ten.
three hundred stall
มันมีสามร้อย
stand.
กว่า stores นะคะ ก็คือแบบ สามร้อย กว่า shop แต่ว่าตลาดอะค่ะ
It's like the
มันจะเป็นจุดๆเนาะ ก็คือมันจะแบบว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย คือตลาดมันจะมีหลายตลาด น่าจะประมาณ สิบยี่สิบ นะคะ คือข้างในก็จะแบบเป็นตลาดแบบ เช่นอ่าเป็นเป็นพวกของฝากอ่าเป็นเป็น snack เป็นช็อกโกแลต เป็นแบบพวก doll คือทุกคนตอนนี้มิวกำลังงงอยู่เนาะ เพราะว่าแบบจะมองตรงไหนดีกล้อง เพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนาะ แล้วมันใหญ่มากนะคะ มันก็เลยแบบว่ามองแบบไม่ถูกว่า เอ้ย จะมองตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเหมือนไม่ได้มองกล้องแล้วแบบมองไปทางอื่นเหมือนสายตาเหล่อะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน
Merci.
Merci.
And both dish is really like uh, from here, you know.
It's a little bit like a pizza, but you see, it's slim. Mm.
อืม
Alright.
อืม
What?
ชีส
Yeah.
อืม อืม
You try?
อืม อื
I agree.
ม แซม
You look like uh, Sweden.
Wow. Yeah. I think it's more like Amsterdam.
<laughs> Yeah, right.
Where we going?
To the cathedral,
What is that?
in like a big church.
Okay. Ah, is the big church
Mm, yes.
that I wanted to go?
Yes.
โอ้ย I I cannot see anything. <laughs> The Buddha sky so beautiful. We are going there นะคะ ก็คือเป็น church นะคะ เป็นโบสถ์นี่นะคะ คือ church ที่แบบดังมากเนาะ คือเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกันนะคะ ว้าว
Mm.
ว้าว Yes, so beautiful. Look, so big.
Yeah. Next one is in Milan. Oh,
เอ้า I didn't let go. เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปข้างในนะคะ ซึ่งเขาก็จะห้ามใส่หมวก ห้ามนู่นห้ามนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดหมวกออกนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็ล้อมรอบด้วย market นะคะ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปเดินกันรอบๆนะคะ โอ้ยสวยมาก แล้วแบบวันนี้มีแดดด้วย Baby and today is sunshine.
yeah.
Normally it's like cloudy.
It looks like Photoshop.
Yeah, normally it's cloudy or snow.
ตอนนี้ก็แบบมันเช้าอยู่เนาะก็ประมาณบ่ายๆนะคะ ก็คือคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้ากลางคืนน่าจะคนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนคะคือจะบอกว่ามาที่นี่นะคะ วันนี้แบบ sunny มาก คือไม่มีแบบลมฝนหิมะอะไรเลย คือแบบดีมากเลยนะคะ วันนี้เหมือนฟ้าฝนเป็นใจมากเลย แล้วมันเป็นตรงกับวันหยุดของแฟนด้วยเนาะก็เลยได้มาวันนี้นะคะ We are really lucky about the weather.
Yeah, right.
Yeah, so good. อ๋ออ่ะแต่ว่าอากาศก็เย็นเนาะ อากาศเย็นแต่ว่าไม่มีไม่มีแบบลมคือโอเคเย็นไม่เป็นไร เพราะว่าเราใส่เสื้อผ้ากันมาแบบหนามากเลยนะคะ เพราะว่ากลัวแบบกลัวว่ามันจะหนาวเนาะกลางคืน เพราะว่าเราน่าจะอยู่ยัน late นิดนึงนะคะ ก็น่าจะแบบรอจนแบบฟ้ามืดแล้วก็ประมาณสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้คือสวยมากทุกคนเป็นแบบ bridge นะคะ ว้าว โอ้ so beautiful คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเขามาถ่ายรูปกันเนาะ สวยมากทุกคน อย่าลืมมาตรงนี้นะคะ What is the place again, maybe the name?
Petite France.
Petit France.
Petite
Petit
France.
France.
Yes.
So anyway จะใส่ชื่อไว้ให้นะคะ ก็ถ้าใครมาก็ follow ได้นะคะทุกคน สวยมาก สวยมาก แต่คือที่นี่นะคะ คือเขาไม่ให้ถอดแมสเนาะ อย่างที่บอกเนาะ พอตอนเข้ามาที่ Christmas Market นะคะ เขาจะตรวจ sanitary pass นะคะ แล้วก็พอตรวจ sanitary pass แล้วเขาก็จะตรวจแบบอ้าสวยมาก โอเค anyway คือเขาจะตรวจ sanitary pass นะคะ แล้วเขาก็จะตรวจแบบอืมหลายอย่างเลยนะ เขาจะตรวจกระเป๋าด้วยนะคะ ใครเอากระเป๋ามา ใครเอาของที่แบบของมีคมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนยึดนะคะ ก็ต้องระวัง ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะทุกคน ว้าว so cute.
It's very cute meat shop. They make decoration like Christmas decoration. Oh, baby, look at that. Look at him. <laughs>
Ouais, scary.
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งสี่โมงสี่โมงกว่านิดๆเองเนาะยังไม่สี่โมงครึ่งเลยนะคะ ก็แต่ว่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปหาอะไรทานเนาะเป็นแบบคล้ายๆ snack dessert นิดหน่อยแบบ hot chocolate อะไรแบบนี้นะคะ สวยมากทุกคน คือทุกร้านเขาจะจัดแบบ decoration นะคะ คริสต์มาสเนาะ สวยมาก ก็คือเหมือนประมาณว่าจัดแข่งกันเลยนะคะ ทุกร้าน Baby, look at this, so cute. คือการจะเข้าข้างใน market นะคะ ต้องโชว์ sanitary pass ทุกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบที่ที่คนจะซื้อของมานั่งกินนะคะ บางคนเขาก็จะตรงนี้เลย หน้าต้นคริสต์มาส ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกของฝากนะคะ เป็นวาฟเฟิลนะคะ อืม homemade เลย แล้วก็นี้ เป็นขนมปังที่ popular มากเลยนะคะที่ Strasbourg อืม I'm going to buy that one. ได้มาแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่กินนะคะ ก็คือมันจะไม่มีที่นั่งนะ เราต้องไปหาที่ยืนนะคะ แบบนี้นะคะ อืมแต่ว่าเราจะออกไปกินข้างนอกดีกว่านะ เพราะว่าใน market คนเยอะมาก แล้วก็ กลัวโควิดนะคะทุกคน อืม ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก็เดินทั้งวันนะคะ แล้วก็แบบปวดขามากเลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามมิวนะคะ คือตอนนี้ก็จะพยายามไม่หายแล้วนะคะ จะดูแลตัวเองเนาะ ก็จะพยายามอัปเดตคลิปลงให้ได้แบบอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิมเนาะ งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> อ่า
And it's the biggest one in Europe as
ก็อ่า
well.
<coughs>